สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pheuan Ying นะคะ Pheuan Ying วันนี้เราจะมารีวิวหรือว่าเล่าประสบการณ์ในการเรียนของเราเนาะว่าทำยังไงให้เรียนแล้วได้คะแนนดีในเวอร์ชั่นของคนที่ไม่ใช่เทพนะทุกคน คือมันจะมีเพื่อนเราบางคนนะที่แบบเป็นเหมือนเทพ ปาร์ตี้ทุกวันหรือว่าปาร์ตี้เยอะมาก แต่ว่าแบบพอสอบมาแล้วได้คะแนนเยอะอะไรเงี้ย คือเราอะไม่ได้เป็นคนประเภทนั้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมารีวิวการเรียนยังไงเราให้ได้แบบคะแนนดีเกรดออกมาอยู่ในระดับที่เราแบบพอใจอะไรเงี้ยในเวอร์ชั่นคนธรรมดานะทุกคน ซึ่งเราก็จะแนะนำมาทั้งหมด ห้า tips ห้า เคล็ดลับด้วยกันเนาะในการเรียนของเรา แล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับแบบน้องๆหนูๆหรือว่าเด็กนิสิตนักศึกษาหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เรียนปอโทเหมือนเราเนาะว่าแบบเอออาจจะมี trick ไหนที่ช่วยทุกคนได้ แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็คือแบบเป็นเครื่อง remind ตัวเองด้วยแหละว่าครั้งหนึ่งหญิงถ้าแบบพยายามจริงๆเนี่ยคือการได้ A หรือว่าการได้คะแนนดีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบยากอย่างที่ทุกคนคิด อืมโอเค เรามาเริ่มที่เคล็ดลับแรก เคล็ดลับแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ mindset เกี่ยวกับการเรียน คือเราอะโชคดีตรงที่เราอะชอบเรียน เออ เราเป็นคนที่รู้สึกว่าการที่จะไปแบบเข้าคลาสแต่ละคลาสเนี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ อืม แล้วก็มันก็สนุกที่เราไปแบบเจอเพื่อน แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็คือได้เรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน อืม แล้วก็การมี mindset แบบนี้คือเราคิดว่าจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นมาจากคำถาม เออ ก่อนที่เราจะเรียนอะ ก็อยากจะแนะนำให้คนแบบตั้งคำถามมาก่อนว่าแบบหัวข้อที่เราจะไปเรียนเนี่ย แบบมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราสนใจ อืม อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เราจะเรียนหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคล อ่ะ เราก็ลองนึกคำถามในหัวเราก่อนว่าก่อนที่เราจะไปเรียนอะ เราอยากรู้อะไร มันคืออะไร หลักการในการทำคืออะไร คือแบบอยากให้ทุกคนเริ่มต้นที่ mindset เกี่ยวกับการตั้งคำถาม แล้วก็ mindset ของการแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ให้มันรู้สึกสนุกอะทุกคน อืม พอเรารู้สึกสนุกเสร็จปุ๊บอะ การเรียนของเรามันก็จะ flow ได้ง่ายขึ้น แล้วก็เขาเรียกอะไร energy ของเราอะ มันก็จะทำให้เราจดจำเรื่องที่เรียนได้ดีขึ้นเนาะ แต่ถ้าในกรณีที่แบบมันก็จะมีบางวิชาที่แบบไม่ชอบอะ เออ แบบให้ให้ยังไงก็ไม่ชอบ แต่ว่าก็คือต้องลงเรียน เพราะว่ามันเป็นวิชาบังคับอย่างเงี้ย วิธีการปรับของเราอ่ะ ก็คือเราก็จะแบบพยายามโยงแหละว่าการไปเรียนวิชาเนี้ย สุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะเชื่อมโยงไปสู่การ นำไปใช้อะไรบ้างที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเรา อย่างเช่นตอนสมัยอยู่มัธยมอะไรเงี้ย คือเราไม่ชอบภาษาอังกฤษมาก คือไม่ชอบอะเออ แล้วก็เป็นคนขี้อาย ไม่อยากพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าใคร อืม แต่ด้วยความที่เราอะชอบฟังเพลงแบบ Taylor Swift <laughs> หรือว่าชอบฟังเพลงเอ่อต่างชาติอะไรเงี้ย เออ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคงจะดีเนาะ ถ้าแบบเราฟังเพลงแล้ว เขาเรียกอะไร เราเข้าใจมันได้ แต่คือไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าเราเรียน มันเรียนเป็นแบบ grammar อะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นตอนที่เราเรียนอะเราก็เลยรู้สึกว่า เออ ถึงแม้ไม่ชอบแต่อย่างน้อยในอนาคตมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเราได้ อืม ก็อาจจะช่วยทำให้เราเปิดใจในการเรียนรู้ได้มากขึ้น ต่อไปเทคนิคข้อที่สองนะ ก็คือเราอยากจะให้ทุกคนแบบกลับมาดูที่ตัวเองว่า เอ่อ วิธีการเรียนรู้ของแต่ละคนอะเป็นยังไง คือการเรียนรู้ของแต่ละคนมันจะมีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันเนาะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียน อืม คือสำหรับตัวเราอะเราสังเกตตัวเองออกมาละ เรารู้เลยว่าเราฟังกับเราเขียน สองวิธีเนี้ยทำให้เราจดจำหรือว่าเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ไวที่สุด อืม เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็จะปรับวิธีการเรียนของเราก็คือ ตอนที่เรานั่งเรียนในห้องอะเราก็จะตั้งใจฟังมากๆ เออ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะชอบเขียน short note คือหลายๆคนอะวิธีการเรียนรู้อะมันต่างกันเนาะ เออ คือเราอะอ่านแบบหนังสือห้ารอบสิบรอบอะมันจำไม่ได้จริงๆทุกคน คือมันต้องมีการจดโน้ต เออ เราถึงจะจำได้ เพราะฉะนั้นข้อที่สองเนี่ยคือเราอยากจะให้ทุกคนแบบลองสังเกตตัวเองแหละว่าเราเรียนรู้ผ่านวิธีการไหนได้แบบ เอ่อ ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เราก็พยายามปรับไปตามนั้นเนาะ อย่างเราเงี้ย อ่ะ เราก็จะเน้นฟังในห้องให้แบบให้ได้มากที่สุด แล้วก็เขียนโน้ต อืม ก็อย่างเงี้ย ก็จะทำให้เราจดจำเนื้อหาในห้องเรียนได้มากกว่า ต่อไปเทคนิคข้อที่สามนะ ก็คือเป็นการวางเป้าหมายให้มันชัดเจน แล้วก็มีการวางแผน แน่นอนว่าการไปเรียนแต่ละคลาสเนี่ย เขาจะมีคอร์ส syllabus ให้เรา เขาจะมีแบบเกณฑ์ให้เราเลยว่าในเทอมนี้ เขาจะมี term project กี่คะแนน assignment กี่คะแนน midterm final กี่คะแนน เนี่ยเราก็เอาออกมาเซตเลยว่าวิชานี้เราอยากได้ A นะ วิชานี้เราอยากได้ B บวกพอ เพราะเราไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่ไม่ถนัด อ่ะ แล้วก็แบบ break down ออกมาเลยว่า เอ่อ คะแนน assignment คะแนน final midterm เนี่ยเราต้องได้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ อืม ก็คือเหมือนเป็นการวางแผนเบื้องต้นแหละ แต่ข้อที่แนะนำก็คือพวกคะแนนที่มันเป็นคะแนนเก็บอะก็พยายามส่งให้มันตรงเวลา มันเป็นชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเป็นคะแนนเก็บ เพราะฉะนั้นก็เก็บให้ครบนะทุกคน เราจะได้ไม่ได้กดดันในช่วงตอนที่เราสอบ ต่อไปเทคนิคข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี่ถือว่าเป็นข้อที่ยากมาก แต่ว่าคือเราเคยทำได้อยู่หนึ่งเทอม และเทอมนั้นนะคือมันทำให้ เราได้เกรดแบบ all A เออ ข้อข้อนี้คือต้องเป็นคนขยันนิดนึงนะทุกคน <laughs> ก็คือก่อนที่เราจะไปเรียนอ่ะ มันจะมีชีตให้เราแบบไปเรียนใช่ปะ เราก็จะอ่านแบบ skim อ่านนิดหน่อยว่าหัวข้อแต่ละอันเนี่ยคืออะไร แล้วก็แบบเขียนคำถามไว้ว่าเราอยากถามอะไร อืม แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเรียน เราก็ตั้งใจเรียนในห้องปกติเนาะ แล้วหลังจากนั้นภายในวันเดียวกันนะทุกคน ก็คือเราก็จะมาอ่าน แล้วก็เขียน short note ในวันนั้นเลย เพราะว่ายิ่งแบบเราความรู้มันยิ่ง fresh แค่ไหนเรามาเขียน short note ในวันเดียวกันอะมันยิ่งทำให้เราจำได้มากขึ้น อืม แล้วก็เข้าใจเนื้อหาได้ดีขึ้น อันนี้ก็จะคือเป็นเทคนิคข้อที่สี่ ก็คืออ่านก่อนไปเรียน แล้วหลังจากนั้นก็คือ take note หลังเรียนเนาะในวันนั้นเลย ต่อไปเทคนิคข้อที่ห้านะ คือแน่นอนว่าการที่จะเกรดดีได้คะแนนดีได้อะ มันไม่ได้มันไม่ได้อาศัยแค่ตัวของตัวเราเองเนาะสำสำหรับหญิงอะคิดว่ามันเป็นเรื่องของทีมเวิร์กด้วย อย่างมันจะมีวิชาที่เราถนัดกับวิชาที่เราไม่ถนัดใช่ปะ เราก็เลยแนะนำว่าให้เหมือนแบบมีเพื่อนเรียนไปด้วย อืม อย่างช่วงเวลาการติวอย่างเงี้ย เราก็จะติววิชาที่เราถนัด แล้วก็ให้เพื่อนแบบอีกคนนึงที่ถนัดอีกวิชามากกว่าเราเนี่ย ติวให้เราอะไรเงี้ย ก็คือช่วยกันติว แล้วนอกจากนี้แล้วเรื่องของการทำงานกลุ่มด้วยก็เหมือนกัน ก็คือเราไม่สามารถที่จะแบบทำเองได้ทั้งหมด เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมีการแบบตกลง แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็คือทำงานให้มันเป็นทีมเวิร์กให้ได้มากที่สุด อืม ในการที่งานของเราออกมาดีด้วย แล้วก็เราไม่ได้เครียดมากขนาดนั้นด้วยเนาะ แล้วต่อไปก็คือเป็นเคล็ดลับอื่นๆนะ ที่เราคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยทำ แต่ว่า เออ ส่วนตัวเราทำ <laughs> ก็คือเรื่องของการนอนทุกคน เราอ่ะเป็นคนที่แบบ prioritize การนอนมาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว คือถ้าอ่านหนังสือไม่ทันยังไงอ่ะ ยังไงคือต้องนอน อืม แม้แต่ในช่วงป.ตรีอะไรเงี้ย คืออ่านไม่ทันยังไง คือเราทิ้งหัวข้อนั้นไปเลย แล้วเราก็ต้องนอน เพราะว่าการนอนมันทำให้เรารู้สึก refresh แล้วเวลาตอนเราไปทำข้อสอบอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามัน เขาเรียกอะไร ร่างกายมันมีชีวิตชีวามากกว่า แทนที่เราจะแบบพยายามยัดทุกอย่างไว้ในหัวเราอะ เออ แล้วก็ไปลืมหน้างาน เพราะว่าแบบไม่ได้นอนอะไรเงี้ย เออ เราก็จำแค่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหา แล้วเรา fresh เราก็สามารถทำข้อสอบได้ดีมากขึ้น อืม เพราะฉะนั้นการนอนสำคัญนะทุกคน อีกอันนึงที่เราทำกับตัวเองก็คือเราจะเป็นคนกำหนด deadline ขยับขึ้นมา คือเราอะพื้นฐานของเราเรารู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนขี้เกียจ อ่ะ เพราะฉะนั้น การที่มี deadline เท่ากับของอาจารย์นะเราก็จะไปทำใกล้ๆ deadline ช่วงนั้นแหละ อ่ะแล้วเราก็ไม่อยากเครียดเนาะเราก็ไม่อยากที่จะแบบอดหลับอดนอน เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะชอบเลื่อนไทม์ไลน์ของอาจารย์ขยับขึ้นมาอีกสักประมาณแบบ สองถึงสาม วัน อืมแล้วก็พยายามทำให้มันเสร็จใน deadline ก่อนหน้าที่จะส่งอาจารย์ อันเนี้ยก็คือช่วยได้นะทุกคน มันก็จะช่วยทำให้เราแบบความเครียดน้อยลง มีเวลามากขึ้น แล้วก็ เหมือนพยายามแบบ push ตัวเองให้ทำงาน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ห้า เคล็ดลับการเรียนยังไงให้เกรดออกมาเป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็ที่พึงพอใจของตัวเรานะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาต่างๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ มีเทคนิคการเรียนอื่นๆ อืมที่อยากแนะนำก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำตามบ้าง อืมสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย